กุ่มดอง หน่อไม้ เห็ดเผาะ ข้าว น้ำพริกปลาผง กุ่มจ้ะ ก้านเนี่ยก็กินได้ ไม่ต้องทิ้งเสียดาย หน่อไม้ ต้มเมื่อคืนนะ ต้มจักหน่อย อร่อยมาก ไม่อร่อยแบบนี้ล่ะ นะ หน่อไม้แม่ต้มมาอ่อนๆ ทำไมมันอร่อยอย่างนี้อะ มันอร่อยจริงๆ เด้ ขอบคุณตัวเองนะที่เกิดเป็นคนโคราช ไม่งั้นก็จะไม่รู้จักน้ำพริกปลาฉลาดกับกุ่มดอง หน่อไม้แม่อร่อยมาก มันเปรี้ยวเลย แล้วปลาเค็มน้อยใจ ปลาเค็ม หน่อไม้ แมงวันกินได้ไหม ไก่ทอด หน่อไม้คุณแม่ทองคำ อร่อย อร่อยจริงๆ กลุ่มกลม ก้านขึ้นเนาะ กินมันทั้งก้าน เสียดาย คนเก็บเก็บยาก หน่อไม้กับเห็ดเผาะ อีกสักคำ อร่อย หวาน ขนาดเป็นหน่อไม้แบบต้ม แล้วเขาก็เก็บแบบวิธีธรรมชาติเนาะ เราจะกินก็เอามาต้มอีกทีหนึ่ง อร่อยหวาน ไม่มีเปรี้ยวเลย เหมือนแบบ เหมือนหน่อไม้ต้มใหม่ๆ อร่อยมาก อร่อยไง <laughs> สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยเหลือเกิน